สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนะกันสวยๆก็ได้นะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับต้องบอกว่าตอนนี้โห Legender เราเยอะมากเลยนะสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวนะครับมีทั้ง 2.4 ขับ 4 2.8 ขับ 4 นะครับ ก็คือเป็น 4 wheel ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัว Legender นะครับ ตอนนี้อยู่ข้างหน้าตอนนี้มีเท่าไหร่นะ6คันแล้วมีด้านหลังอีก 2 คันนะครับใครสนใจนะครับรถ ครอบครัวนะครับต้องบอกว่า Legender ตอนนี้ป้ายแดงไม่มีแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับใครอยากได้นะครับ Toyota Fortuner Legender 2.4 2.8 ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับตอนนี้ที่เพชรยนต์มีเยอะมากนะครับ Toyota Fortuner Legender นะครับสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียว นะครับมีทั้งขับ2ขับ4นะครับ Sigma 4นะครับหรือ ถ้าใครต้องการรถครอบครัวแต่ว่าไม่อยากผ่อนหนักนะเราก็มีToyota Fortuner ปี 2016 ให้เหมือนกันนะครับเป็นตัว รถธนาคารหน่วยงานออมสินนะครับ รถก็เลขไมล์ก็อยู่แสนต้นๆถึงแสนกลางๆนะครับราคาก็ลดหลั่นกันไปนะเริ่มต้นที่ 849,000 นะครับ 859,000 869,000 อยู่ประมาณนี้ นะครับคันนี้ก็เป็น Legender คันนี้เป็น 2.8 นะครับที่ยกก้านปัดน้ำฝนไว้เพราะว่ารถเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวจะต้องเอาไปถ่ายรูปทำอะไรก่อนนะครับรถสวยๆเลยเงาแวบเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรามีเยอะนะครับนอกจากรถกระบะที่ผมถ่ายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็มี Toyota Fortuner Legender อีกนะครับแล้วก็มี All New Fortuner อีกเช่นกัน นะครับ สวยๆนะครับคือราคาประหยัดกว่าป้ายแดงคันละประมาณ แสนกว่าบาทอะนะครับแสนกว่าบาทแต่มีรถเลยนะครับไม่ต้องรอตัวนี้เป็นรถ demo นะครับตัวรถ demo ก็คือรถตัวที่ใช้จอดโชว์นั่นเองนะครับที่จอดโชว์ตามโชว์รูมนะครับ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ รถเป็นปี 20.21 นะครับ ก็คือรถที่เขาจอดโชว์ตามห้างนั่นแหละครับแล้วก็มีตัว test drive ตัว test drive รู้สึกจะมีคันเดียวเองนะเลขไมล์ 2-3 พันนะครับที่เหลือไมล์ก็จะเป็นหลักร้อยหมดเลยนะครับ300 500 700อะไรก็ มีให้ท่านเลือกมากมายนะครับส่วนด้านหลังก็มี Isuzu Mu X อีกนะครับเป็น PPV ของค่าย Isuzu นะครับ Mu X ปี 2017 นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามีเยอะเช่นกันนะครับราคาก็เบาๆเลย 759,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 นะครับผ่อน 14,000 15,000 นะครับเป็นเครื่อง 1.9 Blue Power นะครับ Isuzu Mu X เป็นตัว DA DVD นะครับ มีจอกลางให้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นรถออมสินเนาะ นะครับไม่ใช่ Mu X เป็นรถของ AIS นะครับ เป็นค่ายโทรศัพท์บ้านเรานั่นเอง ถ้า Fortuner โฉมนี้เป็นรถของธนาคารออมสิน นะครับ ที่อื่นอาจจะหมดแล้วก็ได้นะ แต่ที่เพชรยนต์ยังอยู่นะครับ เพราะว่าเราเติมเรื่อยๆนะ นี่นะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ สีบรอนซ์นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 นะครับ แบบไม่ใช้เงินออกรถเลยนะครับ นี่ สวยๆกันเลยนะครับ รถกระบะเราก็ยังมีกันอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น Revo นะครับ 2.4G ขับ 4 เอ้ยขับ 2 นะครับ ปี 2017 ราคา 599 นะครับ รถเป็นตัวท็อป 2.4G เกียร์อัตโนมัตินะครับ ปี 2017 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับ รถรุ่นนี้ตอนนี้ตอนล็อตนั้นที่เข้ามามีประมาณ 6 คันนะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหลือกี่คัน นะครับ คันนี้ก็เป็น 2.4 เหมือนกันนะ คันนี้รู้สึกจะเป็นปี 18 เอ้ยปี 19 นะครับ ราคา 689,000 นะครับ เป็น 4 ประตูยกสูง นะครับ รถปี 2019 เลย ทะเบียนสวยด้วย 6088 เดี๋ยวผมไปดูเกียร์ก่อนนะว่าเกียร์อะไรผมก็จำไม่ค่อยได้ นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็น 2.4 ปี 19 นะครับ เลขไมล์ 70,000 อ๋อหายไปละ เลขไมล์ 72,000 กิโลนะครับ เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัวสูงนะครับ รู้สึกจะเป็นตัว 2.4 E พัท นะครับ เพราะว่าไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์เนาะ นะครับ ใครสนใจท่านใดสนใจรถรุ่นไหนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ช่วงนี้ที่บริษัทที่กรุงเทพก็ฝนตกบ่อย นะครับ ฝนตกเช้ารอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่ง นะครับก็พื้นก็จะมีแบบคราบน้ำเปียกๆนะครับ รถกระบะรีโวเรามีเยอะนะ ผมบอกเลยทั้งแคปและ 4 ประตูนะครับ ตัวที่ติดแคลรี่บอยนี้เราแจ้งลงเล่มให้แล้วนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะ คันนี้ 479 เองนะครับ ทะเบียน 4223 เนี่ย 479,000 นะครับ ฟรีดาวน์ก็ผ่อน 8,000 รถเป็นปี 2016 นะครับ ตัวนี้เป็น Smart Cab Prerunner นะครับ ส่วนตัว Toyota Fortuner โฉมแชมป์โฉมนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็เรียกบรอนซ์ทองอ่ะแบบเนี้ย สีมันจะต่างกันนะครับ นี่นะ มันโทนสีมันก็จะเปลี่ยนตามปีนะครับ คันนี้อยู่ 659,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 12,000 13,000 12,000 นะครับ ใครที่ชอบในโฉมแชมป์นะครับ และหลงไหลในตัว Toyota Fortuner นะครับ ก็คันนี้เลย 659,000 บาทนะครับ เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ตัว V นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ นี่นะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ ที่เรามีส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะครับ ในสาขาที่ 3 มีอีกเยอะนะครับ ผมบอกเลยเยอะมาก นะครับ นี่ตรงด้านหลังตรงนี้ก็จะมีการขยับปรับเปลี่ยนเอารถกระบะมาจอดกันนะครับ เดี๋ยวขอขยับภาพนิดนึง นะครับ ตรงนี้มันก็มีทั้ง Navara Black Edition ตัวที่เป็น cab สีดำนะครับ แล้วก็ตัว cab สีขาวผมถ่ายแยกไปแล้วนะ ตัวนี้เป็น cab สีดำนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 489 499 นะครับ รถเป็นปี 19 warranty 0นะครับ คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ เป็น Revo Prerunner ตัวสูงนะครับ ราคา 539 นะครับ คันนี้ราคา 589,000 ขออภัยนะครับ 589,000 นะครับ สีดำยกสูง Prerunner เกียร์ manual ทะเบียนเลข 3 ตัวนะครับ 193 นะครับ สวยๆกันเลย นี่รถเรามีเยอะนะครับ ตัวสูงตัวเตี้ยเรามีหมดนะครับ ใครอยากหารถไปใช้งานนะครับ อันนี้เป็น 4 ประตู 2.4e ปี 16 เป็นตัวเตี้ยนะครับ ราคา 465,000 นะครับ เลขไมล์ 185,000 กิโลนะครับ รถปี 2016 ใช้ดอกเบี้ยพิเศษรถเก๋งได้นะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะครับ เยอะนะครับ รถตอนนี้ที่เข้ามามีหลายคันเลย นะครับ แล้วก็มีคันนี้นะครับ เป็นไฮไลท์เลยนะครับ เป็น Isuzu Mu X ปี 2014 นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ รถสวยๆนะครับ ราคาอยู่ 639,000 นะครับ 639,000 รถปี 2014 เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ประหยัดน้ำมัน นะครับ นี่รถมีแบบเป็นดงนะครับ เยอะแยะมากมายเลย ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถมือสองนะครับ ก็ให้เลือกบริษัทที่มีคุณภาพนะครับ อย่างเช่นบริษัทเพชรยนต์ของเราก็เปิดมานานกว่า 20 ปี ได้รับรางวัลการันตีทุกปีนะครับ เป็นรางวัลของยูทคาร์ก็คือรถยนต์ใช้แล้วก็ครับ ก็คือบริษัทเราได้รับรางวัลมีรางวัลการันตีให้ทุกปี เพราะว่ารถเราทุกคันตรวจสอบประวัติก่อนซื้อเข้ามาขายนะครับ ตัวรถจะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ จะไม่มีกลับสีตัดแต่งตัวถังมาแต่อย่างใดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ซื้อไปแล้วเกิดรถมีปัญหาหรือไม่ตรงตามที่พูดนะครับ ในสัญญาที่ลงไว้ลูกค้าเอารถมาคืนบริษัทคืนเงินให้เลย ทันที นะครับ นี่นะรถเรามีเยอะมากเลยนะครับ ผมก็อยากให้ลูกค้าเก็บไว้ตัดสินใจนะครับ อยากได้รถรุ่นไหนนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันหรือ add ไลน์ตามวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ มันมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าเราขายแต่รถคุณภาพทั้งนั้นนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์เป็นกลุ่มผู้นำกลุ่มรถยนต์มือสองนะครับ เป็นผู้นำนะครับมากกว่าประมาณ 40 บริษัทนะครับ ทั่วประเทศนะครับ เพชรยนต์เป็น เขาไม่เป็นไม่ใช่เป็นผู้นำก็คือเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วกันยูทคาร์นะครับ ผมพูดผิดเป็นหัวหน้ากลุ่มยูทคาร์นะครับนี่รถฝั่งนี้ก็มีนะครับ ต้องบอกว่าพวกรถกระบะรถ PPV เรามีเยอะนะครับ เนี่ยเต็มไปหมด นะครับ คันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลคันนี้ก็เป็น Isuzu Mu X นะครับ ปี 2014 เช่นกันนะครับ เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ 4 wheel นะครับ ราคา 689,000 บาทนะครับ สวยมากนะครับ 3,000 ขับ 4 นะครับ โอ้โห รถเยอะเลย เฮ้ยทำ Black Edition เรามี 2 คันเลยนะครับสำหรับสีดำ นี่นะครับ ตัว cab Black Edition cab สีดำนะครับ ราคาก็อยู่ 400,000 ปลายๆนะครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์ไม่ข้าม 50,000 สักคันเลยนะ รถ Black Edition ที่เข้ามานะครับ หรือใครสนใจ Revo 4 ประตูออโต้นะครับ ปี 18 นะครับ ราคา 649 นะครับ หน้าหล่อนะครับ นี่สีขาวๆแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยมากเลยนะครับ Toyota Revo ปี 17 นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นตัว Smart Cab Prerunner ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ต้องบอกว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ชุดช่วงล่างเขาปรับเซตมาใหม่นะครับ พร้อมล้อพร้อมยางนะครับ โช้คเปลี่ยนใหม่สีต้นนะครับ เบิกใหม่หมดเลยนะครับ เลขไมล์ก็อยู่เพียง 61,000 กิโลนะครับ กับราคา 595,000 บาทนะครับ ใครจะเอาไว้ใช้วิ่งขึ้นเขาขึ้นดอยได้สบายเลยนะครับ Revo ขุมกำลังเหลือๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น 4 wheel ด้วย ตกแต่งเป็นยาง mud terrain มาให้เรียบร้อยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ กับเป็นเงินที่ท่านลงทุนแล้วก็สินค้าที่ท่านจะได้รับนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า Toyota จะมีเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเวลาเราซื้อเข้ามาเราซื้อเข้ามาแบบยกล็อตเลย 10 คัน 20 คันนะครับ เนี่ย Fortuner เข้าใหม่อะไรเรามีเต็มไปหมดนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ D-Max นะครับ คันนี้ก็เคยถ่ายแยกกันไปแล้วเนาะ Isuzu D-Max Stealth สีดำนะครับ วันนี้ก็เลื่อนมาจอดในร่มเลย นี่ไม่โดนแดดแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นปี 19 นะครับ ราคา 719 นะครับ เลขไมล์ 76,000 กิโลนะครับ คันนี้เป็นตัว Z p e t นะครับ เป็นตัวท็อป เป็นเกียร์ manual เบาะไฟฟ้า แอร์ออโต้นะครับ ใครหาอยู่รีบๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลย Stealth เราก็มีเยอะช่วงนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นปี 2016 ราคา 595,000 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ตัว Z p e t เกียร์ออโต้นะครับ เป็น 4 ประตูนะครับ สวยๆเลยใช้ง่ายแน่นอนนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารถเยอะมากนะ อันนั้นฝั่งนู้นเป็นรถเก๋งนะครับ รถเก๋งก็ส่วนใหญ่ผมก็จะขายใน Facebook นะครับ จะไปโพสต์ ถ้ารถใหญ่รถกระบะ รถครอบครัวอะไรอย่างนี้ผมก็จะถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ก็โพสต์บ้างนะครับ ยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับ เพชรยนต์ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปรวมๆมานานเนาะนะครับ ก็วันนี้พอดีฝนไม่ตก ถ้าปกติ เมื่อวานก็ลงคลิปช้านะฝนตกนะครับ ถ่ายคลิปลำบากมากเลยนะครับ รถเบนซ์อะไรเราก็ยังมีอยู่นะครับ นี่รถสวยๆมากมายเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจออกรถนะ ผมบอกเลยว่าบริษัทเพชรยนต์เรามีบริการไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าเตรียมเอกสารไว้ที่บ้านเลย เจ้าหน้าที่วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านนะครับ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงที่แน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สนใจออกรถก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับผมช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วก็เปิดเทอมแล้วด้วยนะครับ หารถไว้ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะครับ ก็ได้เลยติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ผมเนสเพชรยนต์ครับ สวัสดีครับ